หรืออย่างน้อยคุณคัดค้านบนความเข้าใจข้อจำกัดที่เขามีอยู่ เหมือนเรื่อง Land Bridge ก็เหมือนกันมันครม.สัญจรก็ไประนองใช่ไหมคุณอั๋นก็จะมีการมันตลกมากเลยมีการยกป้าย Land Bridge สร้าง Land Bridge ไม่ได้เดี๋ยวจะเกิดสึนามิ
ฮะ
นี่ก็ปวดหัวนิดนึง
บ้าบอ
บ้าบอไหมคุณอั๋นอันนี้ไม่ได้ปะ
บ้าบอปัญญาอ่อนเลยนะขอโทษ
ไม่ได้ ไหมอะ
แต่นี่ใครเป็นคนยกป้ายเหรอปัญญาอ่อนนะ
เออก็เป็นป้ายจากภาคประชาชน ป้ายดีป้ายสวยเลยคุณอั๋นป้ายแบบหรูหราเลย
ตายละ ไม่คุณเอาข้อมูลอะไรมาก่อนเถอะจริงๆเอาลองดูนะย้อนกลับไปประเทศไทยเคยสร้างท่าเรือน้ำลึกสำเร็จไหม แล้วมันไม่มีได้ยังไงเราอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์ขนาดนี้มันไม่มีได้ยังไงบ้องแบวมากทั้งที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลเห็นความสำคัญทั้งหมดว่าต้องทำแต่ไม่เคยทำสำเร็จ แต่ไม่ได้แปลว่าให้หลับหูหลับตาทำแล้วไม่ฟังว่าประชาชนเดือดร้อนยังไงนะก็ต้องฟังประชาชนเดือดร้อนยังไงก็แก้ไขกันไปสิอย่างเช่นตรงนั้นมีกลุ่มคนไทยไร้สัญชาติอพยพอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ
คือ
ไม่เอาแลนด์บริดจ์อ่ะไม่ค่อยเห็นพี่แขกโทษที
รอยเลื่อนระนอง
อืม
ไม่เอาแลนด์บริดจ์รอยเลื่อนชุมพรระนองแผ่นดินไหวก่อให้เกิดสึนามิ แลนด์บริดจ์อาจจะเป็นจุดชนวนของแผ่นดินไหวสึนามิในเวลาต่อมา
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ เหรอ เหรอ
แล้วคนเนี้ย
มัน มีข้อมูลอย่างนั้นเลยเหรอเอาอย่างนี้สร้างตึกสูงก็ไม่ได้ที่ไหนก็ตามมีรอยเลื่อนก็ประกาศทั่วโลกว่าห้ามมีเมกะโปรเจกต์สิ
เออแล้ว ใช่แล้วคน คนเนี้ย คนเนี้ย เห็นว่าเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกล แล้วพี่แขกก็คือแบบเออยังไงดีอะคือคัดค้านแต่ขอคัดค้านอยู่บน fact ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เขียนป้ายแล้ว
Fact ที่
เอามาใช้ชาวบ้านถืออะ
fact ที่ make sense นะ fact ที่ make sense ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่มีโอกาสเจอสึนามิผมไม่ได้บอกว่าเราไม่มีรอยเลื่อนนั้น แต่การมีรอยเลื่อนนั้น มันมีความเกี่ยวโยงกันแบบมีนัยสำคัญมากพอหรือเปล่า ที่จะเอามากล่าวอ้างตรงนี้
<chuckles> อันเนี้ยที่พี่แขกกำลังจะบอกว่าคัดค้านได้ แล้วพี่แขกก็ 100% พี่แขกยืนยันว่า รัฐบาลมีหน้าที่เดินหน้าทำความเข้าใจกับประชาชน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ได้เท่ากับการปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมธรรมชาติ ปล่อยไหลอะคุณอั๋นคือถ้าจะมีชีวิตแบบธรรมชาติก็คือขี้ลงคลองนะ มันต้องมีส้วม อันนั้นคือธรรมชาตินะ
อืมอืม
ใช่เปล่า คือธรรมชาติเลยอยู่กับดินภูเขาทุ่งหญ้าถึงเวลาตอนเช้าก็เดินไปขี้ลงลำน้ำเหมืองอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้โดยที่เรายังมีคลองเหมือนเดิมแต่เรามีส้วม
<laughs>
ส้วมที่ออกแบบมาเป็นดีไซน์ที่
อืม
ไม่เป็นทัศนอุจจา ไม่บังวิวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่าซึ่งยิ่งไฮเทคเท่าไร
อืม อืมอืม
ยิ่งดีไซน์ดีเท่าไร ธรรมชาติยิ่งจะถูก preserve และคุณภาพของเราซึ่งอยู่กับธรรมชาติก็จะดีขึ้น
อืม
เราไม่ควรจะ happy นะที่ยังเห็นชาวบ้านน่ะกินอยู่ตามธรรมชาติ
เรียกว่ากินอยู่ตามยถากรรมดีกว่า
คำว่ากินอยู่ตามธรรมชาติตามยถากรรมเออ
อืม
คือ ทุกครั้งพี่แขกก็จะรู้สึกว่า คือพี่แขกอะไปกับทริป NGO บ่อยคุณอั๋นสมัยก่อนสมัยที่ยังเป็นนักเขียนน่ะ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าเออมันจะมีการสร้าง
อืม
Mega Project ตรงนั้นตรงนี้มีการทำท่อก๊าซตรงนั้นตรงนี้เราไม่อยากให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบแต่พี่แขกไปดูทีไรอะพี่แขกไม่ convince คุณอั๋นแบบ ไปดูทีไรพี่แขกก็จะมีคำตอบกลับมาบ้านว่าแต่ฉันอยากให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ฉันไม่ต้องการให้เขาอยู่กับต๊อบแบบนี้อะ ฉันไม่ต้องการให้เขาอยู่กับส้วมแบบนี้อะฉันไม่ต้องการให้เขาอยู่กับสุขอนามัยแบบนี้เพียงเพราะฉัน
ซึ่ง
enjoy เพียงเพราะว่าชีวิตของเขาอะมันเป็นอาหารตาของฉันซึ่งอยู่ในเมืองฉันไป enjoy ชีวิตแบบนั้น5วัน7วันเสร็จแล้วฉันก็กลับมาอยู่ห้องแอร์ส้วมชักโครกของฉัน
อืม
ไม่ใช่อะ
อืม
ฉันคือทุกครั้งที่พี่แขกไปพี่แขกว่าแต่ฉันอยากให้ชาวบ้านมีบ้านเหมือนฉันนะ
อืมอืม
ฉันไม่ต้องการให้เขามีชีวิตเพื่อเป็นอาหารตาของฉันหรือ fulfill ความโหยหาธรรมชาติของฉันว่าโอ้ชาวบ้านสวยงามก่อไฟตัดฟืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ